กับทางด้านคุณประกิต สิริวัฒนเกตุค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบล.กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ประกิตคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหลอ่า มาแล้ว ค่ะพี่เป็นยังไงบ้างคะสำหรับมุมมองตลาดในช่วงบ่ายต่อเนื่องถึงสัปดาห์หน้าเลยมองยังไงคะ
หายใจลึกๆก่อนนะครับ
<laughs> หายใจก่อน
สูดเข้าสูดออกนะครับ
ค่ะ
คืออย่างแรกนะครับ <coughs> ภาพตลาดในสัปดาห์หน้าเนี่ยมันคงเงียบนะครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
มันจะเข้าสู่ครึ่งครึ่งสุดท้ายของเดือนธันวาละนะครับ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยผมเชื่อว่าตัวต่างชาติเองนี่คืออย่างน้อยก็ไม่ขายไม่ขายแล้วเพราะเขาไอ้ที่เราลงมาเนี่ยเพราะเขาขายหนักนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ
เอ่อเขาจะขายเพื่ออะไรเขาก็คงไป holiday นะครับแต่ว่าในสัปดาห์สุดท้ายของปีเนี่ยผมเชื่อมันจะดีขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปดูสามปีที่ผ่านมาเนี่ยสัปดาห์สุดท้ายมูลค่าการซื้อขายมันจะปรับเพิ่มขึ้นทุกครั้ง
ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะมีเรื่องของ แอล ที เอฟ อาจจะมีเรื่อง Window Dressing นะครับแล้วในช่วงต้นปีหน้าเนี่ยนะครับด้วยภาพของตลาดที่มันยังไม่ค่อยดีแบบเนี้ยอย่างแรกก็คือ
อืม ค่ะ
แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดในปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่ามันยังไม่ขาย
ค่ะ
นะครับคือโดยปกติแล้ว แอล ที เอฟ ที่ครบกำหนดอ่ะมันจะซันโบขายตั้งแต่เปิดปีใหม่เลยแต่ปีหน้าเนี่ยมันไม่ขายหรอกเพราะว่าอินเด็กซ์มันไม่สูงมันต่ำนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
แล้วในอีกทางหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปได้ที่อาจจะเกิด เอฟเฟกต์ นะครับเพราะว่าในต้นปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นข่าวบวกเยอะเช่น
อืม
วันเลือกตั้งชัดเจนนะครับอาจจะเป็นยี่สิบสี่กุมภานะครับหรือหรือช่วงนั้นเนี่ยช่วงต้นปีมันจะมีข่าวดีเรื่องข้อตกลงการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยสัปดาห์หน้าเราอาจจะซึมๆก่อน
ค่ะ อืม อ๋อซึมๆก่อน
นะครับสัปดาห์ถัดไปมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับเพราะมันมีเรื่อง
ค่ะ
แอล ที เอฟ Window Dressing แล้วมันก็จะไปดีขึ้นอีกทีนึงเนี่ยช่วงหลังปีใหม่ นะครับ
อ๋อ
ดังนั้นแปลว่าตอนนี้ที่ตลาดมันลงมาอยู่แถว forward พี อี สิบสี่ เท่าเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเอานะนะครับ
ค่ะ ต้องเอานี่คือต้องซื้อเหรอคะ
ไม่เอาไม่ได้ใช่ต้องซื้อนะครับไม่มีตังก็เข้าใจแต่ว่ามันมันต้องซื้อ
<laughs> ค่ะ อ่า
มีสิ่งหนึ่งที่น่าสังเกตคือวันนี้อินโดฟิลิปปินส์ไม่ได้ลงเยอะ
อืม
นะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ emerging market แข็งมากเลยมันเริ่มเข้า emerging market นะครับ
ค่ะ
เอ่อถ้า emerging market ดีนะครับซึ่งมันดีจริงๆนะเนี่ยต้นเดือนเนี่ยมันก็บวกขึ้นมา หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย
อืม
มันเป็นไปได้ยากที่เราจะลงแบบลงแบบรุนแรงอ่ะ
ค่ะ
คือคือมันจะคงจะดูทุเรศเกินไปที่ที่ SET Index จะอินดี้แล้วลงสวนกับ emerging market
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยภาพมันคงไม่ได้เป็นแบบนั้นคือเราอาจจะลงได้แต่ว่าเราคงไม่ได้ลงรุนแรงแบบฉีกกันไปคนละทางนะครับมันผมคิดว่าจะเกิดแปลว่า
อืม ค่ะ
downside มันจำกัดนะครับก็
อือฮึ
โดยสรุปแล้วเนี่ยซื้อนะครับไม่ได้กลัวนะครับแล้วก็หุ้นที่อยากให้ซื้อตอนนี้
ซื้อ อ่า
คือสเต็กต้องเอานะครับเพราะว่าเพราะว่าไม่วันนี้ก็สัปดาห์หน้าที่เราจะรู้ว่าใครที่ชนะการมูลตัว
ต้องเอานะ
High Speed Train เชื่อมสามสนามบิน
ค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าสเตคอนน่ะมันก็อยู่ในกลุ่มของ บี เอส อาร์
อืม
มันก็ได้ลุ้นนะครับก็ต้องเอาสเตคอนนะครับ
ค่ะ อืม ราคาไหนดีคะ
เอ่ อราคาตรงนี้ครับ ก็ตรงนี้ครับ
ยี่สิบสามบาท
ใช่ก็ลงมานะ ผมว่านะ ก็อุตส่าห์ลงมาสองวันติดต่อกัน
ค่ะ
อ่า มันก็ต้องเอาอ่ะครับ
อืม <laughs> โห แสดงว่าชอบจริงจังเลยนะเนี่ย
อ่า
สเต็ก
ได้
อ่า แล้วให้แนวต้านไว้ที่เท่าไหร่คะ
ครับ เอ่ออะไรนะครับ
ให้แนวต้านตัวสเต็กไว้ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อลุ้นผ่านยี่สิบห้าครับ
ลุ้นยี่สิบห้า
ติดยี่สิบห้าบาทหลายครั้งแล้วใช่แต่ว่าผมว่า
ค่ะ
เอ่อจะผ่านยี่สิบห้าไหมอันนี้มองมองเรื่องของไอ้นี่ประมูล high speed train สามสามสนามบินนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืมก็
อ่าสเต็ก
มีสเต็กหนึ่งตัว มีตัวเดียวเหรอคะ
ได้ คุณขอตัวเดียวอ่ะนะตัวเดียวก็เสียวได้ครับนะครับ
<laughs> ขอชัวร์
ตัวเดียวก็เสียวได้นะครับ
ๆโอ้ น่าลุ้นมากเลยค่ะ
ครับครับ
<laughs> สเต็กหนึ่งตัวนะคะ อ่าได้
ใช่
แล้วตัวของทีเฟกเป็นยังไงบ้างคะในมุมมองพี่ปิง
ทีเฟก
อืม
ดูแล้วไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
เอ่อโดนไปหลายครั้งกับการลองนะครับเพราะฉะนั้น
<laughs>
ผมคิดว่าขอขอเป็นสะสมหุ้นก่อนละกันนะครับ
อ๋อไปหุ้นดีกว่า
จะ short ผมก็ไม่เอาเพราะว่า downside มันจำกัดไง จะ long ก็ไม่ได้เพราะ
อ๋อ
long long มันแล้วโดนนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยคงคงเป็นสะสมหุ้นดีกว่านะครับ
อ่าเน้นหุ้นดีกว่านะ
คือมองไม่ออกก็คือมองไม่ออกอ่ะก็ยอมรับตรงๆนะครับเพราะว่ามองไม่ออกแล้วไปฝืนไปมองว่าจะต้องแนะนำนะครับถ้าเกิดมีคนที่เชื่อเขาก็ขาดทุนคนไม่เชื่อเขาก็ดูแคลนเอา
ค่ะ ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าก็ก็สู้
ชัวชัวร์
เราก็ยอมรับตรงๆแมนๆแต่ว่าก็มันยังยังไม่ยังไม่ยังมองไม่ออกว่าต้อง
ค่ะแมน
action ไปในทางไหนนะครับคือไม่อยาก
ค่ะ
short เพราะ downside จำกัดแต่ก็ไม่อยาก
อืม อือฮึ
long เพราะ long ไปแล้วก็โดน
อ๋อ
ครับ
ไปหุ้นดีกว่านะคะ
ใช่ใช่
อ่า แล้วแล้วทองคำล่ะคะ มองเหมือนทีเฟกไหม
อุ๊ยผมว่าอยากซื้อนะอยากอยากผมได้ว่าใช่มันเป็นช่วงเวลาที่เราควรต้องสะสมทองไว้นะครับเพราะผม้รู้สึกว่าความโกลาหลของโลกมันมีซ่อนอยู่แปลกๆในครึ่งปีของปีหน้าทองมันคงยังไม่อะไรหรอกแต่ครึ่งปีหลังน่าจะน่าจะ
ทองคำเหรอ โอ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
perform ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นมีเงินก็ทยอยซื้อทองนะครับ
อืม ซื้อทองเนาะ
ครับ
โอเค ได้ค่ะพี่ปิง อ่ะ ได้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าน่าจะมีอะไรชัดเจนกว่านี้นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทย
ครับผม ครับครับครับ
ได้ได้ขอบคุณพี่ปิงมากค่ะ
ครับ ครับ ครับผมครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็สำหรับพี่ปิงวันนี้ก็มีมาแนะนำหนึ่งตัวนะคะ นั่นคือหุ้นของสเต็กนั่นเองค่ะ ให้แนวรับไว้ที่ ยี่สิบสาม บาทราคาแถวๆนี้เลยนะคะ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ ยี่สิบห้า บาทนั่นเองค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่